นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมโพธิสัตโตมหาคุโนมหิทธิโกมหาลาโภอหังปูเชมิสิทธิลาโภนิรันตรัง ปู่ครับ มื้อนี้เป็นวันพระใหญ่ บ่าวหน่องจะขอโชคต่องวดปู่งวดวันที่1 กันยา 68ขอให้ปู่ดลบันดาลโชคลาภให้ลูกหลานบ่ว่าสิเป็นเลขไทยบ่ว่าสิเป็นเลขรายวันบ่ว่าสิเป็นเลขเพื่อนบ้านก็ขอให้ได้มีโชคไปนำกันสุผู้สุคนนะปู่เด้อสาธุสาธุ พุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิอริยองค์สวงสัมปันโนอิติปิโสนะโมพุทธายะอิสวาสุติมหาบันดาลสัจจังประสิทธิเมสาธุ โอ้ย บันดาลโชคลาภให้ลูกหลาน ได้มีกินมีใส่อย่าขาดมือเด้อปู่เด้อ ลมวอยวอยป้านหนาหนาวเอาโลด ว่าผู้เฒ่าเพิ่นว่าลมแรงเพิ่นว่า ปู่ครับ เลขธูปที่บ่าวหน่องจุดในมื้อนี้ขอให้มา3ตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่1งวดวันที่1 กันยา 68เด้อปู่เด้อผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปบ่าวหน่อง ก็อยากให้เพิ่น ก็ให้เพิ่นได้โชคให้เพิ่นได้ มีเงินได้เห็นตัวเลขได้ซื้อเลขตัวใดก็ให้เพิ่นถือเด้อปู่เด้อสาธุสาธุ สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้ก็เป็นวันพระเนาะเบิ่งคลิปบ่าวหน่องแล้ว ก็ไหว้ปู่ไปนำกันนะครับเนาะผู้ใดบ่ได้มาก็ไหว้ปู่ไปนำกันครับก็ถือซะว่าเบิ่งคลิปบ่าวหน่องก็ได้ไหว้ปู่ไปนำกันเนาะครับเนาะ มื้อนี้บ่าวหน่องก็สิจับลูกปิงปองนะครับสองลูกเหมือนเดิมนะครับจับลูกปิงปองปู่สองลูกเหมือนเดิมก่อนจะไปเบิ่งเลขธูปเนาะครับเนาะมาลุ้นกันครับว่ามื้อนี้เลขปิงปองปู่จะเป็นตัวใดงวดวันที่1 กันยา 68ครับ ปู่ครับบ่าวหน่องสิจับลูกปิงปองสองลูกเด้อปู่เป็นเลขลางเด้อปู่เด้อขอเป็นเลขลาง ขอตรงๆเน้นๆ ตรงๆเน้นๆนะปู่ ปิงปองลูกแรกครับ หมายเลข0ครับ ปิงปองลูกแรกหมายเลข0เดียวเห็นบ่มันสะท้อนแสง แสงสะท้อนหมายเลข0ครับลูกปิงปองลูกแรก และเบิ่งลูกที่2ครับ เน้นๆตรงๆครับ งวดที่แล้ว เลขยังบ่ทันเข้าเนาะแต่ว่าเข้าเลขรายวัน ลูกปิงปองลูกที่2ครับ หมายเลข4ครับ04เดี๋ยวเห็นว่า04ครับเลขปิงปอง04 04ครับ เลขงามครับ04เพื่อนบ้านออก05งวดบ่แน่เลยเนาะลองกันครับเด้ออ่ะเดี๋ยวไปลุ้นเลขธูปกันครับว่ามื้อนี้เลขธูปปู่สิเป็นตัวใดงวดวันที่1 กันยา 68วันพระใหญ่ครับผมเดี๋ยวไปลุ้นชมกันครับ เดี๋ยวมาเบิ่งเลขธูปตัวแรกกันครับผมงวดวันที่1 กันยา 68เลขปิงปอง04ครับผมเลขปิงปอง04เลขธูปตัวแรก หมายเลข8ครับผม เลขธูปตัวแรกหมายเลข8สาธุสาธุศรัทธามีบารมีเกิด ผู้ใดเข้ามาเบิ่งช่องบ่าวหนองก็ให้ได้รับโชคไปนำกันสุขผู้สุขคน คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา ช่องบ่าวหนองก็เป็นเพียงแนวทางนะครับเด้อ เป็นเพียงแนวทางนะครับ ก็หาตัวเลขมาฝาก ก็เบิ่งไว้เพื่อพิจารณาเนาะครับเนาะ บ่าวหนองบ่ได้บังคับให้ผู้ใดมาซื้อหมดสุโตหมดสุคลิปดอกเนาะก็คงจะเข้าใจกันอยู่นะครับเนาะ บางคนก็เขามาว่า หันให้หลายโตหลายไผสิไปซื้อท่านว่าซั่น บ่าวหนองก็ ว่าให้เบิ่งเอาเลือกเอาตัวที่เจ้าของมักมักเลขปู่มักเลขผู้ใดก็ให้ซื้อเอา นะครับเนาะก็เบิ่งไว้เป็นแนวทาง ฝาเอ็มร้อยครับ หลายคนถามมาว่าอย่าลืมฝาเอ็มร้อยว่าซั่น967นี่คือฝาเอ็มร้อยครับ 967 ฝา M100 เลขธูปตัวแรกหมายเลข 8 ฝา M100 967 สาธุ สาธุ ศรัทธามีบารมีเกิด กระท่อมหลวงปู่สวงบ้านบ่าวหนองครับ แต่ไปรอลุ้นเลขธูปตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ครับ เลขธูปตัวที่ 2 นะครับเนาะ เลขธูปตัวที่ 2 หมายเลข 4 ครับ เลขธูปตัวที่ 2 หมายเลข 4 เลขปิงปอง 04 ครับ เลขปิงปอง 04 ฝา M100 967 ฝา M100 967 ถ้ามักเลขชุดใดก็ลองพิจารณาเบิ่งครับเด้อ ฝา M100 967 เลขธูป 84 84 นะ ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 เบิ่งให้จบและทุกคนจะได้พบครับ หลวงปู่สวงกระท่อมบ้านบ่าวหนอง หลายคนก็ให้บ่าวหนองถวายไก่ให้ บางคนก็ให้บ่าวหนองถวายวาวให้ บางคนเพิ่นก็อยากถวาย บางเทื่อเพิ่นอาจสิเฮ็ดอิหยังสำเร็จจังซี้นะ เพิ่นก็ให้บ่าวหนองถวายให้ บ่าวหนองยินดีเป็นสะพานบุญให้นะครับ เฮ็ดให้ปู่นี่บ่าวหนองบ่เคยติครับ เฮ็ดให้ปู่บ่าวหนองบ่เคยติ บ่าวหนองเต็มใจเฮ็ดให้ปู่ เต็มใจเฮ็ดให้ทุกคนครับผม เพราะว่าทุกคนศรัทธาปู่ครับ ศรัทธามีบารมีเกิดนะครับเนาะ ปู่สวงนี่อยู่ไสก็ศักดิ์สิทธิ์เบิด เดี๋ยวไปรอลุ้นเลขธูปตัวที่ 2 เอ้ย ตัวที่ 3 ไปนำกันครับผม ตัวสุดท้ายนะครับเนาะ สาธุ สาธุ เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปตัวที่ 3 ตัวสุดท้ายนะครับผม เลขธูปตัวที่ 3 เลขงามอยู่นะครับเนาะ งวดที่แล้ว 865 งวดที่แล้ว 865 กับ 63 นะ งวดนี้บ่แน่ครับ อาจสิเหลือติด 8 ติด 5 อยู่ก็ได้ อิหยังมันก็เกิดขึ้นได้เบิดเนาะครับเนาะ ธูปแตกครับ ธูปแตก แตกด้านหลัง แตกด้านหลังนี่บ่แม่นสิแตกสามตัวหลังบ่ บ่แน่กันเลยนะครับเนาะ อิหยังมันก็เกิดขึ้นได้ครับ ฝา M100 967 ฝา M100 967 เลขธูป 04 นะครับเนาะ เอ้ย เลขปิงปอง 04 เลขธูปตัวที่ 3 หมายเลข 5 ครับ เดี๋ยวให้ใหม่เวิร์ดก่อน แล้วมาต้องสรุปเลขนะครับเนาะ ดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชคครับผม ศรัทธามีบารมีเกิด กระท่อมหลวงปู่สวงบ้านบ่าวหนองนะครับเนาะ มื้อนี้ก็เป็นวันพระนำ มันพระสุดท้ายบ่ของเดือนแม่นบ่ อาจจะเป็นพระสุดท้ายหรือเปล่า ไม่แน่ใจ แต่ว่ามื้อนี้เป็นวันพระใหญ่ บ้านบ่าวหนองก็มีบุญสังฆทานนำมื้อนี้ครับผม นะ ธูปแตกหม่องเลข 8 ครับ 845 ครับผม 845 งามเลยเนาะครับเนาะ เลข 845 บ่แน่เด้ 6 หนี 4 มา ก็เป็นไปได้เบิด อิหยังมันก็เกิดขึ้นได้เบิดครับ คำว่าตัวเลขนะครับเนาะ สาธุ สาธุ กระท่อมหลวงปู่สวงบ้านบ่าวหน่อง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งช่องบ่าวหน่อง ได้รับโชคไปนำกันสู่ผู้สู่คน คิดสิ่งใดสมหวังดังปรารถนา ลูกหลานหลวงปู่บ่มีอดตายครับ เบิ่งเดี๋ยว โอ้ ธูปแตกบักแฮงหนึ่ง แตกออกเรื่อยเลยบัดนี้ เห็นบ่ ชัดเจนเลย ธูปแตก เห็นบ่นะครับ เลขธูปก็ชัดเจน ฮอยแตกก็ชัดเจน ขอให้ทุกคนจงโชคดี คิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนา ศรัทธามีบารมีเกิด กระท่อมหลวงปู่สวงบ้านบ่าวหน่องครับ ก็ขอให้ลูกหลานได้จับเงินหมื่น จับเงินแสน จับเงินล้านเด้อปู่เด้อ สาธุ สาธุ สวัสดีครับ